ดีพี่น้องสวัสดีพี่โซนมาสมัครบอลพ่อๆกับซองน้องเอินพี่น้องวันนี้ มา บ้านน้องซิโน งัดข้าวปุ้นพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปพี่น้อง กินข้าวปุ้น
นี่งานเลี้ยงถ้วย
ตีนเน้นๆเลยนี่
ตีน
แม่นบ่ เอา
แซ่บเบย
แซ่บ
แซ่บบ่เร็ว
แซ่บ
แซ่บป่ะฝีมือไผนี่นะนำข้าวปุ้นนี่นะ
ขออนุญาตพี่น้อง
เอาแห้งกับมาเอา
ห่างกันมาก
เดี๋ยวสิว่า เบิ่งตักโคตรโตพะโล
งัดข้าวปุ้น ให้กูถ่ายแล้วก่อน
ให้มันก่อน เราไปตัดคิว
โอ้ยถ้วยน้อยโพดว่ะ
ถ้วยหน่อยพอหน่อย
ตาก็บ่ได้ครับ
ไอ้มี ถ้วยใหญ่นะมีแต่อันเดียวนะว่าน้ำเจ้านั่นนี่
เงินเขาเจ้าน่ะมันมีถ้วยใบใหญ่มีถ้วยน้อย
ยังลอย
จับ
หืม
ของจริงเรา
ตอนแรกว่าสิมาเฮ็ดให้เขาเจ้ากิน แบบยันของมันเหลือนะ
เขาซื้อถ่ายดิ
การเรียกบ้านเอาโบราณนั่นเอง
ได้จังบ่ตื่นบ่เต้นเนาะ
หืม
บ่คือบ้านน้ำมง
บอกมาตอนนั้นหลายกว่านี้ได้
พระพากำลังเมื่อบ่
บอมา เอาอันยังมาวะ
เจ้าน่ะขึ้นปักซองแล้วก็ลงมาพี่เลยบ่ขึ้นปักซองบ่
อ้อมห้วยม่วงอ้อมที่ไรผมมาถึง
ป้า งัด
ใกล้แน่ผมคือเบิ่งหัวผม
ยังกินบ่เบิดเอง
ยังเข้ามาใกล้ๆกล้องนะ
กินตีน
ไปได้ไหม ยับเข้าไปใกล้ๆเล่น
เนาะนี่ ถ้วยของใครเนี่ย
แซ่บแห้งกินสมัครของเก่า
น้ำกระปุ่นนะคุณที่แซ่บโอเค
บ่เฮ็ดบ่
นี่เจ้าของมันเกิด
กูเลือกใจแต่กูส่วนเส้นกระปุ่นมาได้ด้วยเนี่ย
เด้อที่เป็น
ข้าวแต่ถ้วยน้อย
เจ้าภาพงานเลี้ยงมื้อนี้ เป็นงานวันเกิดของลุงที่เพิ่นจะเป็นโรงทานเนาะ กะ เฮ็ดให้แล้ว ไปอิ่มวัตถุกุศล ก็ขอบ
มันลงนะ
หลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง ลงเงินกับบ่ดำ เออไป เอา
พี่น้อง เบิ่งถ้วยเอ้า
จัก หันไปก็มีแต่กล้องอายา2 4 5 6กล้อง
โฟกัสถ้วยไม่มี
ถ่ายกล้องนะพี่น้อง
ทางมันอยากมืดวะ
ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย สบายใจเลย จะแซ่บแล้วเพิ่นกินนะพี่น้อง พอเพิ่นเฮ็ด
โอ้พี่น้องเอ้ยเด็กหน่อยก็หลายคน
อันนี้ย่างคลองมันเรือลาย
เนี่ยมองมันเขาเห็นเขาคั่วปลาในหม้อ
มี
ในกระทางมาเด้อล่างในไรเลย
น้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย ทางนาคายน้ำ น้ำข้าวปุ้นนะเฮ้ย หอม
ของบ้านมือ
โอ้ยไอหมี <laughs> บ่มีอันนั้นเนาะ
น้อยดีว่า
ทางนั้นโหน้องสลางงัดนะบ่จักถวยเลย
เรือพี่น้องหลาย
เอา ฮักเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เออกินข้าวปุ้นบ่จักกลับ หยอดมันถือกระซ้ามายังวะ
เด็กน้อยอิ่มแล้วล่ะ
ดำ
แซ่บบ่
อิ่มเลย อิ่มแล้วอ่ะซะ
กินก่อนเลย
อืม ผู้พี่น้องเอ้ยบ้าวยอดนะถืออัน ถือหยังก็ถือซ้ามาเอาน้ำข้าวปุ้น ยังก็ยอดว่าไหมดู ยันบ่อิ่มอยู่ถือกระซาม
ซิมเบิ่งซื่อๆเพิ่นว่า
มาแล้วพี่น้องบรรดาสื่อมวลชน
เด้อเพิ่นว่ามากินข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง เราก็ซิมเบิ่งซื่อๆเพิ่นว่า ซื้อมามากมายลวงหลายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยก็เลยซิมเบิ่งย่านมันบ่หมดเพิ่นว่า หลายโพดหลายโพพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็ <coughs> พากันอิ่มไปเลยพี่น้องเอ้ย นางเสลอะสละอยู่
เด็กน้อยอย่าไปใกล้ทางนะ
น้องนัดงัดข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ก็ได้6 นาที
มาเท่าไรกับบัวนะเกีย
บอกว่าไม่ทอนถ้วยที่สอง ถ้วยที่สองพี่น้องไอ้เจแสดง ถ้วยมันน้อย
ได้ตรงยัง
ต้องยางบ่ได้มีตี
เอาสนีป่าก็บ่ได้มาจ้ะ
มีเลย ไปเสียมาหายเตรียมถูก ยังมันมายัง
สั่งมาแล้ว สั่งมามาจากตอนไหนเดี๋ยวกูเมื่อป้า
เอาให้ผู้ใดบ่ได้มาก็ให้มา บ่ยาย มา ทางใต้กันไปบ่ได้มาจะตัด
มีคนมา นี่เจ้านะลืมเลยกันเนาะ
โอ้ย
อีหยังก็ได้
ตักแน่เนาะ
จมอีหยัง
สวัสดีพี่น้อง
นั่งจมอยู่บ่เดียวอยู่พี่น้องก็จะจมยังอุ้มๆอยู่
แกงมือไปแกงมือมามาซักตัวตัวเอง
โอ้
งานเห็นจะท้องเจ็บอยู่นะ
ก็ได้ว่าจมอีหยัง
ปีนต้นไม้อยู่หั่นแล้ว นี่มันคือใส่ซองเพชร
เอาอันหมูแดงมาให้เขาอันเขาทอดเด้อ หมูเคี้ยวน่ะใส่หมูแดงนั่นแล้วเอาสามถ้วย
ผู้มาก็มา
ตื่นมาเด้อ
ตื่นให้เรานำ
แว่ผู้ใดบ่ได้มาพี่ใด
มาไว้มาไว้เราถาเอาอยู่นี่เขากินแล้วบ่เลยนี่
กินแล้วบ่ล่ะคนกำลังมาแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
กินเดี๋ยวนี้ ลายในบาทเลยนี่ปีนี้แม่ดำ
นะถอดเกิดปะ ตีนจะว่า ถอดเกิด
ไปกอตีน
ถ้าถอดว่ามันคือบ่เห็นตีนวะ
มื้ออะไรในหลุม
กินบ่เบิดแล้วก็เห็นแต่ไปแบบนี้แล้วค่ะ
ปลาเสียงเด็กหน่อย
เอาให้มันไปแล่นก่อนยังวะ
บ่
แม่ท้องมันบก
ทำตามคำสั่งนั่นแหละนี่นะคะ
ทองบกเดี๋ยวค่อยมากินใหม่เหรอ
ยายกับไปแหลนที่สายยาย
สั่งให้กันไปแล่น
ให้บักดำไปเอากะแล่บักหอดไปเอากะหนี
เห็นมันถือหวนอยู่ได้ แม่เลี้ยงเดี่ยว มาคือมาสะแท้
โอ้ยเผาลูกนอน
ตำพอ
เอาเค้กกับไปอาบน้ำซะก่อน
เออ
ไปอาบน้ำซะก่อน
มันดีใจอะมันบ่เคยมีวัน ไม่ใช่ของเรา เอา
ก็ได้ว่ากับเจ้ากับข้าว
ไปกินข้าวปุ้นใส่เขาว่าเจ้าเนี่ย
มึงมีกาแฟก่อน
เอาให้เฮานะอันนี้นะพ่อเลยอันนี้นะ
แม่เลี้ยงเดี่ยวพี่น้องฮะก็มาเฝ้าลูกนอน ลูกฮะก็ตื่น
จอยพี่จอย
กินแล้วก็ห่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ห่อเบิร์ดรอพี่น้อง
เขาพาที่เผาขวด
ผู้ใดบ่มา
ห่อให้พี่น้องเอ้ย
ผู้ใดกิน
เบาขวดอยู่ข้างหลัง
ป้า
จับ
ป้าป้าสนี่ไปแทนกันมาแต่รอยแย่ลูกน้อยยังเข้ามาสนี่น่ะ
เจ็ดจอย กินแล้วก็ห่อน้องนั่นนี่คือกินเฮิงใช่ปะ
ยังบ่เบิด
เห็นสิอ้วนสิพี่นะหมูเด้ ได้หุ่นดีฮักสิจะลาคลิปไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันไหม ที่ดีแห้งสุขสุขคนสบายดี